สวัสดีครับ วันนี้ผมนำเสนอ ธุรกิจครอบครัว รีไซเคิลนะครับ สิ่งที่เหลือใช้วัสดุเหลือใช้ นำมาคัดแยกแล้วก็ส่งขายตามที่ ร้าน รับซื้อของเก่าหรือร้านรับซื้อ รีไซเคิลตามตัวจังหวัด ซึ่งจะมี สินค้าหลายอย่างครับหลายตัวอาทิเช่นกระดาษอย่างอย่างตามที่เห็นในภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างรายได้ให้ ครอบครัว <coughs> ซึ่งเป็น วัสดุที่เหลือใช้ ที่เราจะนำไป คัดแยกแล้วก็ส่ง แล้วเรา ทางธุรกิจครอบครัวจะมีการรับซื้อด้วยนะครับ รับซื้อด้วยไม่ว่าจะเป็นกระดาษ กระดาษขาวดำกระดาษอ่อนกระดาษแข็ง แล้วพลาสติกที่ใช้รีไซเคิลได้นะครับ สิ่งที่เหลือใช้ พลาสติก พลาสติกที่จมน้ำนี่ ไม่รับซื้อนะครับ รับซื้อที่วัสดุที่ลอยน้ำ พลาสติกที่ลอยน้ำครับ ก็ อีกส่วนหนึ่งคือการกระตุ้น เศรษฐกิจภาคครัวเรือนนะครับ ก็ ขอฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับถ้า พี่น้อง มี ของเหลือใช้ ไม่ต้องมาทิ้งนะครับคัดแยกมามาขายตามร้านครับ เนี่ยสมุดเก่าหนังสือเก่าก็รับซื้อครับ มี กล่องเบียร์ แล้วก็มีทั้งขวด ครับนี่ทางทางเรารับซื้อนะครับ